สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของ สัตวแพทย์ปฏิบัติงาน ได้รับประกาศนียบัตรวิชาสัตวแพทย์ เงินเดือนที่จะได้รับ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุด ทางเราจะมี E-Book ฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วย สามารถขอได้ที่ Facebook Page BornExam โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วแคปเจอหน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับ E-Book ได้เลยนะคะ